มีกุ้งแช่น้ำปลานะคะ อุ้ยนี่ไข่ ไข่ดองน้ำ
ฮัลโหล folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีอะไรมาอวด คือช่วงหลังคริสต์มาสเนี่ยหลายๆคลิปนะคะ เพื่อนป้าย่าเห็นเพื่อนๆใน YouTube นะเขาก็มาบอกว่าแกะของขวัญนะคะ โดนเซอร์ไพรส์อย่างงู้นโดนเซอร์ไพรส์อย่างนี้ โอ้ยอยากมี moment แบบนั้นนะคะ อิจฉา <laughs> อิจฉาเล่นๆนะคะ ไม่ได้อิจฉาจริงจัง <laughs> เราต้องมีอะไรนะ ความสุขในสิ่งที่เราได้นะ คือป้าย่าก็อยากมาแชร์ให้ฟังเหมือนกันว่าป้าย่าได้เซอร์ไพรส์อะไรบ้างเนาะ จริงๆแล้วของขวัญคริสต์มาสเนี่ยป้าย่ากับลุงบอกกันไว้ว่าไม่เอาเนาะไม่ซื้อเพราะว่าซื้อให้กันไปซื้อให้กันมาอันนี้ลุงแกบอกเองแล้วเพราะว่าป้าย่าชวนแกไปในเมืองนะคะ แกไม่อนุญาตให้ไปเนาะก็ก็เลยดูแต่ในในเมืองที่ป้าย่าอยู่ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ เพราะว่ามันเป็นร้านค้าเสื้อผ้าสองร้าน แล้วก็ร้านอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เยอะนะคะ มันไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าใหญ่เนาะเหมือนเมืองลีลาฮัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วป้าย่าก็ไม่ได้ของอะไรให้ลุงเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อให้ใครเนาะก็มีมีแจกซองให้หลานๆแค่นั้นเองนะคะ แต่ทีเนี้ยพอวันวันแกะของขวัญเนาะวันคืนวันคริสต์มาสนะคะ ก่อนคริสต์มาสหนึ่งวันนะวันที่ยี่สิบสี่ก็แจกของขวัญกันในครอบครัวป้าย่าก็ได้มาสองซอง <laughs> คือลุงอ่ะ แกบอกว่าไม่ให้นะ ไม่ให้ของขวัญนะ แกก็ยังเอามาให้เราอยู่ดีดูเพื่อนๆสิ อืม ลุงแกก็น่ารักอย่างนี้เนาะ แกก็มีการ์ดมาให้ป้าย่าแล้วก็ซอง <laughs> จะเอาเซอร์ไพรส์อะไรกันลุงอ่ะ ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> แกเคยเซอร์ไพรส์ป้าย่าสำเร็จครั้งหนึ่ง เมื่อปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีที่แล้ว ปีก่อนนู้น ปีที่แล้วไม่ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์วันเกิด คือไม่ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะคะ ซื้อกุหลาบมาให้ <laughs> ช่อหนึ่งนั่นแหละป้าย่าก็น้ำตาไหลเลยเพราะว่าลุงไม่เคยซื้อดอกไม้ให้ป้าย่านะ <laughs> ก็เลยซึ้งมาก แล้วก็เก็บดอกไม้แห้งไว้ แล้วทีเนี้ย <laughs> แกก็บอกเอาไปทิ้งได้แล้วเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่ ก็ไม่ได้ค่ะ ก็แกก็พูดไปอย่างนั้นแหละ แล้วของขวัญคริสต์มาสอันที่สองก็คือ อันนี้เลยจากพ่อปู่แม่ย่าก็ได้ได้ใส่ซองมาเหมือนกันเนาะปีนี้เพราะว่าแม่ย่าไม่ได้ไปในเมืองเหมือนกันนะคะ ก็ใส่ซองกันซะมากกว่าปีนี้ก็ก็คือได้แค่นี้ ไม่ได้จากใครเลย แล้วแล้วแล้วก็เมื่อวันที่สองเนาะป้าย่าก็ไปกินเลี้ยงนะคะ กับพี่คนไทยนะคะ ก็ <coughs> เจ้านายเก่าอะค่ะ แกบอกว่าไม่ไม่ต้องเรียกเจ้านายแล้ว <laughs> เขินจังเลย แกเห็น แกเห็นป้าย่าใน YouTube แกบอกว่ายาย่าเห็นยาย่าอยู่ใน <laughs> ไปฟัง นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปนี้แกก็ต้องมาดูอีกแน่เลย คิดว่า ก็ แกเลยบอกว่าเออจับฉลากกันไหมจับของขวัญกันไหมแลกเปลี่ยนกันเนาะเพื่อนๆคนไทยด้วยกันนะคะก็ประมาณ หกเจ็ด คนนะคะก็แกก็เลี้ยงอาหารนะคะอาหารเยอะมากเลยเดี๋ยวป้าย่าจะเอ่อเอาคลิปมาให้ดูนะคลิปอาหารนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูนะพูดมาแล้วน้ำลายสอนะคะเพราะว่าเมื่อคืนก็ดึกกันเหมือนกันนะคะคาราโอเกะกันนะตามคือเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าอ้าวไหนเขาไม่ให้ชุมนุมกันไงเขาไม่ให้ชุมนุมเกินเก้าคนนะคะ แต่เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเราไม่ไม่ไปเจอใครแล้วเพื่อนๆคนอื่นก็ไม่ไปเจอใครอย่างเงี้ยเนาะมันก็เราก็รับผิดชอบต่อสังคมอยู่นะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าเราไม่ได้ไปติดต่อใครที่แปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะในครอบครัวเหมือนกันเนาะฉะนั้นการพบปะกันกับคนไทยเนี่ยก็ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์เก้าคนนะคะไม่ไม่เกินนะเจ็ดคน แล้วเราก็จับของขวัญกันป้าย่าก็ได้ของพี่เขามาของ ครีมนะคะของล็อกสทานนะคะ ยี่ห้อนี้แพงนะแต่ว่าครีมครีมทาผิว ป้าย่าชอบครีมอาบน้ำเขามากกว่ากลิ่นเคยใช้แต่ไม่ซื้อค่ะ <laughs> เคยได้ของของขวัญเมื่ออยู่เมืองไทยเนาะครีมอาบน้ำหอมหอม ก็ อันนี้ก็ครีมทามือเนาะป้าย่าได้แล้วก็ครีมทาเท้า <laughs> หอมมากค่ะของล็อกซิทานหอมอยู่แล้วเนาะ แล้วทีเนี้ย พอกินกันเสร็จสรรพ แจกของขวัญแล้วก็จะมีของขวัญพิเศษนะคะเจ้านายบอกว่า พี่เขาบอกไม่ใช่เจ้านายแล้วนะแกเลิกทำร้านอาหารแล้วนะคะแกจะไปทำร้านใหม่ที่เมืองลีลาฮัมเมอร์นะคะ ใครผ่านมาผ่านไปเดี๋ยวลองนะคะลองป้าย่าก็จะลองนะคะรอแกทำเสร็จเนี่ยก็จะไป เป็นลูกค้านะคะเพราะว่าแกย้ายไปทำที่ลีลาฮัมเมอร์เนาะเป็นร้านอาหารไทยเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเดี๋ยวถ้าแกทำเสร็จจะขอไปรีวิว <laughs> ทำเหมือนตัวเองดังเลยเนาะนั่นเลยค่ะจะพาไปเที่ยวเมืองลีลาฮัมเมอร์ไงแล้วก็ไปดูร้านอาหารใหม่ของแกเนาะนี่ เขาบอกว่าอ่ะเฉลยซะละ เขาบอกว่าเออมันมีเอ่อพิเศษรางวัลพิเศษนะคะใครที่มีรูปหัวใจอ่ะอยู่ข้างในอ่ะมันมีแค่อันเดียวก็จะได้รางวัลพิเศษไปคือตัวนี้แหละ แล้วทีเนี้ยพอป้าย่าคือจับกันทุกคนป้าย่าก็จับป้าย่าก็เลยแกล้งพูดว่าเอ๊ะได้แล้วแต่ทีเนี้ยป้าย่ายังไม่เปิดดูไงคนอื่นเขาก็บอกอ่ะงั้นไม่ดูละไม่ดูละเอ้าเฮ้ยยังไม่ได้เปิดเปิดเถอะฉันพูดเล่นล้อเล่น ป้าย่าจะเป็นแบบ ล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอ้าวล้อเล่นเหรอแต่ทีนี้พอป้าย่าเปิดดูไอ้ฉันได้จริงๆพูดเล่นๆก็ได้นะคะนั่นแหละ ก็เลยได้ไวน์จาก เจ้านายนะคะจากพี่เขามาขวดหนึ่งนะ นั่นแหละ นั่นแหละของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่ที่ได้นะคะ แค่นี้เอง แล้วลุงได้อะไรเหรอป้าย่าก็ไม่มีอะไรให้ลุงใช่ไหม ที่ทำงานป้าย่าที่เทศบาลน่ะเขาให้ ช็อกโกแลตมากล่องนึงป้าย่าก็เลยให้ลุงนั่นแหละ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ให้นะงก เพราะว่าอะไร ก็เขาบอกว่าไม่มีของขวัญป้าย่าก็ไม่มีเนาะไม่มีจริงๆคนซื่อไง ก็บอกไม่มีก็ไม่มี <laughs> เป็นคนเชื่อคนง่ายนะคะ แล้วพอกลับมาบ้านก็เลยเอาให้แกกล่องนึง แล้วแกก็ไม่ถามด้วยนะว่ากิน
มางานเลี้ยงคนไทยค่ะ เจ้านายแกเลี้ยง <laughs> โอ้ไฟสวยมากเลยแล้วบ้านสวยมากเลย มีกุ้งแช่น้ำปลานะคะอุ้ยนี่ไข่ ไข่ดองน้ำปลา เห็นก็น้ำลายสอแล้ว ผู้สนับสนุน <laughs> เนาะ อุ้ยนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ใช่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 